พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวลาวน่ะ ก็ขอขอบพระคุณแม่ปองและสาวหลาเนาะมื้อนี้แม่ปองกับสาวหลามาเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้เฮาสิมาเปิดสินค้าใหม่แกะกล่องเนาะพี่น้อง แนวเปิดสาวลาวอย่าเพิ่งย่านสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ มันเฮ็ดจังไดล่ะมันมันแน่นแน่นล่ะพี่น้องเอ้ยสาวลาวแบบบ่มีกรรไกรแบบว่าตัดอันนี้เพิ่น โอ้โห นี่มันยากลำบากขนาดนี้เลยหรือ ยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวกะโอ้ย ว่าสิเอาผ้าตัดพี่น้องเอ้ยมันตัดบ่ได้ หน่อยถือสินค้าเฮา อืม อืม พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ สอง เย่ เย่เย่เย่ได้แล้วได้แล้วเอ้า ยังขังนี่ตื้อ อืม ยังขังนี่อีกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังขังนี่ อืม มันแข็งอ่ะ เฮ้ย อืม อ่ะ เกือบ มาได้ ลูก เอาผักหนึ่งก่อน พี่น้องเอ้ย นี่ สินค้าเฮามาใหม่เนาะ ก็คือ จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เสื้อลายสกอตเนาะพี่น้อง โอ้โหคือส เดี๋ยวเฮาสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ รู้สึกว่าร้อนร้อนมื้อนี้พี่น้องเลย นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่พี่น้อง
มันหนีอ้อม ไอ้อ้อมเด็กแมวตัวหนึ่ง
<laughs> สวยบ่พี่น้อง มีหลากหลายสีเนาะพี่น้อง เสือ มีเสือแม่ยิ่งเนาะพี่น้อง มีเสือผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคละกันเนาะ
ไปไป ไป ไปไปออกนอกพวก เอาสีออกนอก
มี มีผู้หากันมาแต่ เมื่อหน้าพี่น้องเลย
คนหน้าย่อยจะจะออกไปลูกละ ออกไปออกไปลูก
พากันมาแต่ใส่
มาแต่ นะ
คือเปื้อนแท้
นั่นแหละนะ
เปลี่ยนหน้าหมดไปหาเปลี่ยนเครื่อง
สีอามสีอามหนังสีเปลี่ยนเครื่องให้จ้า วู้ชุดนี้ดี เออสุดคือไซขวัญนี่แหม่เอ้ยคือนางทานตะวัน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวลาวสิมาจัดโปรเนาะพี่น้อง ตัวละเศร้าหาพันกีบเนาะพี่น้อง นี่ ก็คือสี่โตเก้าสิบพันเนาะพี่น้องผู้ใด มักโปรนี่ทักมาทักมาเนาะพี่น้อง นี่มีแต่โตงามๆเลย นี่ก็คือ สิมาจัดโปร เสือเกี่ยวเขาหรือว่าเสือแขนยาวเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง แบบบ้านๆเฮา เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง นี่ สีสวยสวยพี่น้อง สวย ก็สิมีหลากหลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสินุ่งให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือเสื้อ เออก็สิประมาณนี้เนาะให้เก๊ให้ไกเนี่ยก็มัดมัดขึ้นเนาะพี่น้องมัดเอวเออสวยพี่น้องเอ้ยใส่เองย่องเองนี่งามบ่พี่น้อง <laughs> นี่สีสีตัวนี้ก็งามเนาะหรือว่าเราอยากติดกระดุมก็ได้เนาะพี่น้องสามารถติดกระดุมก็ได้อืมงามบ่พี่น้องนี่ก็ได้เสืองามๆไปเกี่ยวเขาแล้วเนาะพี่น้องสี่โตเก้าสิบพันกีบเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจละทักมาด่วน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 เนาะพี่น้องอุดหนุนเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ได้สี่โต
จัดโปรแบบรัวๆใส่ให้เบิ่งแน่พี่
สี่โต เอาไปแก้เสื้อละ
<laughs>
เขามาแต่ผู้พ่อ
ก็มาแต่ทางบ้านน้อยเฮาเนาะงามสวยจัด
คนอ้วนใส่ เออตัวใหญ่แห้งยีรีสะตัวนี้ พอดี
พอดีพอดี
พอดี แขนก็พอดี
พอดีงาม
เมื่อใส่เกี่ยวเขาบ่ปะ ใส่เกี่ยวเขา
ใส่ลิ้นก็ได้
อืมใส่เลนก็ได้ นุ่งย่ำน่ะก็สิอุ่นอยู่ได้นี่นะ
ใส่ยามหนาวก็อุ่น
ใส่ย่ำหนาวเสือแบบนี้
มันมันหนา
อืม
หนานุ่มสี่โตพี่น้องเอ้ยจัดโปรแบบรัวๆ
มีแต่เอาเขาซีเลย เขาซีจะคล้องได้เลย
<laughs>
ต้นนี้ก็คือว่าคือๆอยู่ได้นี่
ตัวเองมัก
เด้งหมักนะ
<laughs>
เขากับสีป้าแล้วเราเลือกแล้วก็เอาเขากับสี
เออ
เลือกเขากับสีจะคล้องแล้ว
เข้ากับสีเจ้าของใส่ตัวได้คือเนาะผู้ใส่คือนี่กะ
พอหมักนุ่งอยู่เสือแบบนี้นะคือใส่ตลอดนะ
อ่า
เป็นเป็นลูกยินบอกใส่
เพิ่นก็มักใส่เด้
เออโอ้บ่ไว
ลุงเจ้าเพิ่นก็เมื่อเพิ่นก็เอาแล้วนี่
บายดีพี่น้อง
ต้องเพิ่นว่าง่ายๆก็คือเมียเมียเลือกแล้วผัวว่าซะ
แม่น
เลือกแล้ว
ว่าเรามันคนสบาย สบายเมียเลือกให้ไปได้กันนุ่งโลก
อืม <laughs>
กันเองโลดใส่
อืม
เขาซีจะคล้องอีกแล้ว
เขาสีเจ้าของอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสี่โตจัดไปถึงหาโตถึงเสือส่วนในพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณหลายๆเนาะมาอุดหนุนสาวลาวฮอดเฮือนเลยพี่น้องสาวลาวยังบ่ได้เลาะใส่ได้มีแต่ขายแต่ออนไลน์แล้วก็อยู่ในเฮือนเนาะ
ขายออนไลน์ เป็นผลไลฟ์สด
โดยขอบใจหลายๆ
ป้าป้าแล้วก็มาตามไล่สด ตามไลฟ์สดได้
<laughs> ตามไลฟ์สด
เบิ่งอยู่เด้
โดยโดยขอบใจหลายๆ
ตามไล่สดเด้อ บ่เป็นหยังเอาตัวได้มากก็มาอุดหนุนแหละ
โดย
แต่เสือเสือกล้ามเสือกินน่ะบ่นุ่งแต่บ่ได้นุ่งจักเทื่อก็เลยบ่ได้นุ่ง
ว่า กันคันมีงานบุญกันสิได้ออกอยู่ดอกไปงานกะ
เสือน้อย แม่น
กะพังเบิ่งถ้างานบุญพุ่นแหละว่าปีนี้เฮาสิมีบุญมีหยังอยู่บ่เพราะว่าเฮาก็สิ
แบบนี้เลย
เขาก็ไปหนึ่ง
ได้ออกตามงานอยู่
ก่อนจะมาคั่นใส่ขวด
ตามงานบุญงานบุญประเพณีบ้านเฮาหั้นนะ
แต่น้ำปูนใส่แหเฮาเนี่ย
ถ้าว่าโควิดซาเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้ว ปั้นคนปกมือ
ก็คงสิได้ขายอยู่เฮา
ทอด
ไปใจบ่
ว่าเนาะ
เสแต่บ่ทันอันนี้ก็ได้
ได้แล้ว
หั้นแหละไปไสก็บ่ได้เดียวเนี่ย
บ่น้ำปูนใส่นะแช่น้ำปูนแล้วเอาตักใส่อันนี้เวลาเฮาคั่นกินเออกะทิ
อันขายมื้อเช้าเลยขาย ขายเฮ็ดขายอิหยัง
อืม
มีแต่ถ่ายในเฟซในลงขายสั่งแล้วก็ไป
โดย
บ่ได้ใส่แบบนี้
ส่ง
เออเฮ็ดหยังของเจ้าน่ะ
ขายคอย ก็เฮ็ดโขก
เออไปไปมื้อหาได้ได้บ่
ได้อยู่
มื้อไหนได้เฮาขี่รถไกลกับป้านะมื้อนั้นน่ะ
เห็นเครื่องกระตาเฮ็ดละโงก
เออ ไกลทั้งไกลเสาจ้อยไกล
ยังออกอยู่เดียวนี่อ๋อเขามาขายอยู่
เสากัน
อีพอไปได้อยู่
เขาขายโลดบ่ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อที่มาอุดหนุนเนาะ
โดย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 
จัดไปเป็นเสร็จเลยพี่น้องเก้าสิบพันกีบเนาะขอขอบใจ
เก้าสิบพัน
หลายๆเนาะรวมถึง
แสนสิบหา
แสนยี่สิบห้ารวมถึงเสือซอนในเนาะ
เดือนจะได้ความ
<laughs> เหนื่อยขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดย
ถ้าแม่นเราบ่เห็นไลฟ์สดกะแล้ว
<laughs> แม่แล่ได้พี่น้องบ่ได้อยู่คนเดียวได้มีแม่แล่น้องจอยอุ้ยถ้าน้องจอยนางงามอีหลี
โอ้ยน้องแกกำลังเฮ็ดเวียกพี่น้องได้ทุกทางสบายกันไป
<laughs> แม่แม่ใหญ่อยู่ในนี้มาเลือกเครื่องเนาะพี่น้อง
ลองเบิ่งลายเบิ่งกันเก่งๆอยู่ว่า
จริงๆ
โอ้ยยาย
เจ้าสีนอนหน้าได้แล้วลูกมือแรง
ดีนะนี่เจ้าเจ้ามาเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าอันนี้ทางเมืองจะพรมาเอาเขาสิเลือกไว้ก่อนเบิด
แม่นได้เห็นแล้วจึงพามาเอา
<laughs> เพราะว่ามื้ออื่นมื้อก็เจ้าก็สิมาเอาเลยนี่
มีรอบหน้าอีก
โดยเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาก็สิเอามาเรื่อยๆหั่นล่ะเฮาก็
แต่มันก็งามได้เสือ
อืมมักอยู่บ่แบบกางเกงแบบนี้กางเกงแบบนี้ก็มีหางเฮายังบ่ได้สั่งมา
บ่เป็นกะใส่เนาะปะกางเกง
แม่
ฮะ
ลาย